275 ซึ่งอยู่ห่างชายแดนไทยนี่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ แล้วหลังจากที่มีการตีทัพ2ตีกองพัน 275 แตกแล้วเนี่ยมีทหารพม่าบางส่วนที่ 275 ซึ่งอยู่ห่างชายแดนไทยนี่ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ แล้วหลังจากที่มีการตีทัพ2ตีกองพัน 275 แตกแล้วเนี่ยมีทหารพม่าบางส่วนที่เพราะว่า ทางกองกำลังผสม3ฝ่าย จะสามารถเคลียร์พื้นที่เมียวดีนะคะได้สำเร็จก็ต้องมีการ เคลียร์นะคะในส่วนของทหารพม่าที่เหลือในส่วนของทางไทยเรา
นี่เป็นสะพานมิตรภาพแห่งที่2เมียวดีแม่สอดนะครับ นี่ รถหุ้มเกราะนะครับคุณผู้ชม อยู่ริมลำน้ำเลยนะครับตอนนี้ ตรึง กำลังริมน้ำเมยนะครับ แต่ว่าทหารไม่ให้ เข้าใกล้พื้นที่นะครับ ตลอดริมลำน้ำนะครับ ลำน้ำเมยครับ คุณผู้ชมครับแม้จะ มีการสู้รบฝั่งจังหวัดเมียวดีนะครับ ก็ยังเห็น รถผ่านแดนอยู่นะครับ ที่สะพานแห่งที่2เป็นรถขนส่งสินค้ายังมีการเข้าออกในพื้นที่อยู่นะครับแต่ว่าก็มีปริมาณน้อยกว่าหลายๆวันที่ผ่านมาขณะเดียวกันนะครับ ทหาร ก็เนี่ยครับมีรถ อยู่บริเวณจุดนี้นะครับประมาณที่เข้ามาใหม่อยู่ประมาณ เสริมอยู่ประมาณ5คันนะครับ นี่ก็มีทหารตรึงกำลังตลอดบริเวณสะพานแห่งที่2ตรงบริเวณหน้าด่านพรมแดนนะครับแล้วก็ริมแม่น้ำเมยห่างจากจุดนี้นะครับตรงข้ามสะพานตรงโน้นนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ราวประมาณ 500-600 เมตรก็จะมีทหารอยู่บริเวณนั้นตลอดแนวครับแต่ว่า ก็ได้ยินเสียงปืน เสียงคล้ายปืนนะครับ หรืออาวุธที่มีการยิง แต่ว่าก็นานๆทีนะครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ บริเวณจุดนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหว มากนะครับทหารบางส่วนก็พักแต่ว่าก็ยังตรึงกำลังตามแนวตรงนี้นะครับนี่เป็นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดนะครับ ในช่วงเวลานี้นะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาที่แม่สอดเมียวดีแห่งที่2นี่ครับ เนี่ยนะครับ รถข้ามไปนะครับ นี่เพิ่งจะเห็น ช่วงเวลานี้นะครับ ประมาณราว 8:30 นะครับเพิ่งจะเริ่มมีให้มีการ รถขนส่งข้ามไปได้นะครับ